สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ บี ที Big Tiger นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับอีเวนต์ของเกม Into the Dead สอง นะครับนะฮะ อีเวนต์นี้มีชื่อว่าอะไร Untamed เนาะ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยนะฮะ พอดีภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมเนาะ เข้าไปเลยนะครับ อ่ะ ด่านแรกนะฮะ loadout ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาส่วนเสริมออกก่อนเนาะ เปลือง โอเค ไปเลย
Helen, are you there? Where are you? Huh? Okay. Whoa! What the?
Untamed นะฮะ ชื่ออีเวนต์เนาะ อ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ
Uh, Come on. Come on, stupid thing.
ไป เริ่มเล่นกันเลยนะฮะ มันไม่มีให้เลือกนะว่าจะเอาแบบยากหรือแบบง่ายนะครับเนาะ ไป เล่นกันไปแบบนี้นะครับ อยากรู้แค่เนื้อเรื่องเสริมเฉยๆเนาะว่า มันเป็นแบบไหนนะฮะ เออ ตายซะ แรงละ อ่า สำหรับ อ่า ตัวของเนื้อเรื่องหลักนะครับ ผมขอเอาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันจะยากซะเหลือเกินเนาะ ซอมบี้แต่ละตัวยิงไม่ค่อยตายนะฮะ เดี๋ยวขอฟาร์มเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ ผมเล่นไปแล้วแหละรอบนึงนะครับ แต่พอดีไฟล์เสียนะฮะ มันไม่มีเสียงเนาะ ก็เลยต้องเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็อดใจรอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ พยายามฟาร์มอยู่ช่วงนี้นะครับ ได้ปืนลูกซอง อ่า สักเลเวล สิบเอ็ด สิบสอง ก่อนเนาะ ผมจะไปเล่นในเรื่องหลักนะครับ ร้อยเมตรนะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ โอเคครับ ผมผ่านแล้วครับ
The Great Shelby Brothers Circus. Maggie would have loved this place. What the?
เสียงเสือคำรามเนาะ โอเคครับผ่านนะครับผม ในอีเวนต์ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเนาะเก็บแค่เงินเอาไปอัพปืนแค่นั้นนะครับ โอเคครับผมด่านต่อไปครับ loadout เซตเดิมครับไป เป็นโรงละครสัตว์นะฮะที่แบบทิ้งร้างเนาะ
Whoa, shit! Whoa, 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 whoa. Hey, hey, hey. Easy, buddy. Easy, buddy. Easy there. What? Oh. Gee.
อืม เสือก็รู้เรื่องเนาะ
Are you? Easy, boy. Easy, boy. Hold still there, boy. There you go. Got somewhere to be, huh? Me too.
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เสือ นะฮะ นี่คงจะเป็นท่านผู้ชมมาชม ละครสัตว์กันใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมตอบมาเดี๋ยวนี้ อืมๆตอบแล้วตอบแล้วแต่ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ก็ถือว่าตอบแล้วกัน อ๋ออ๋อโอเคโอเค พูดว่าอะไรวะ ไปลุยกันต่อนะฮะ กระสุนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะมา พอได้อยู่นะพอได้อยู่เนาะ ซอมบี้ไม่ไม่ถึกเท่าไหร่นะครับ โอ้แต่กระสุนน้อยเฮ้ยเสือมา ว้าว ว้าว เกือบไป เอ้าโดนแย่งคิวซะงั้น ขยับบ้างสิเสือ นี่พี่เสือก็อุ่นใจนะฮะ โอ้โหปิวเลย <laughs> ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ไป ปิวซะขนาดนี้เอ้ยหลบก่อนหลบก่อน เติมกระสุนลูกซองกัน ตายซะตายแล้วตายอีก คอนเซ็ปต์เดิมตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก สองร้อยเมตรนะครับ ตายซะโอ้เยอะเยอะด่านนี้เยอะมากเลยซอมบี้อะ โอเคผ่านแล้วครับผมเนาะ
Huh? Oh, where'd you come from? Go on. You're free now. What? What do you want? I don't have anything for you, okay? So move! Shoo! G- go on! Move! Ugh.
ก็เป็นธรรมดาเนาะของอ่าเสือที่อยู่ในโรงละครสัตว์นะครับเนาะคุ้นเคยคุ้นชินกับคนเป็นพิเศษนะครับอ่ะโอเคครับผ่านแล้วเนาะไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ <laughs> ไปด่านต่อไปครับโหลดเอาเซตเดิมไปกันเลยหัวแตกโอ้โหปิวแงนขึ้นไปบนฟ้า <laughs> จะเป็นเทวดาบนสวรรค์นะลูกไปปิวโอ้โหวิ่งเร็วอีกต่างหากนะตายซาตายซาตายซาใครให้ไปยืนอยู่บนนั้นล่ะเออเยอะเยอะเปลี่ยนกระสุนอยู่อู้เยอะมากเลยทำไมต้อนรับกันดีจังเลยวะเราเรียกว่ากล่องไอ้อะไรนะศูนย์เห็นควันขึ้นไปเรื่อยๆฮะเพลินดีนะถ้าปืนกระสุนเยอะๆแบบเนี้ยชอบชอบไปซะไปซะเดี๋ยวเอาสูลูกซองมารีโหลดแน่ล็อกหลบหน่อยนะฮะกระสุนน้อยเนาะเอออย่ามาจับอย่ามาทัดอย่ามาทำทะลึ่งเบบีโอ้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 ปิวอีก <laughs> ตายซะตายซะโอ้ยโอ้ยเล็งอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งโอ้ผ่านมาได้โอเคครับผม
Sis, are you there? Helen. Ah, Jesus! Oh, oh, okay, okay. Calm down, calm down. It's okay. It's off now. See? It's off.
แต่ก็เพิ่งเคยรู้จักกันนะฮะ ก็ยังไว้ใจกันไม่ได้เนาะ <laughs> กระโดดงับขึ้นมาทำไงวะเนี่ย โอเคครับผ่านแล้วนะฮะ ต่อกันที่ด่านที่สี่นะครับ ไปกันเลยนะครับ โหลดเอาเซตเดิมครับผม อุ่นใจที่สุดละ ไป ทำไมมันตันอย่างนี้วะเนี่ย เอ้ย ไปไหนมาล่ะ เราจะตั้งชื่อให้เสือตัวนี้ว่าอะไรดี เพราะว่าไอ้หมาของผมอะ ผมตั้งชื่อมันเป็นสีเนาะ เอ้ยอะ สีอะไรเรื่องพยางค์เดียว ชื่อโกแล้วกันโกเนาะ โกสีทองเนาะ มันออกเป็นสีส้มๆเนาะ ชื่อมันโกนะฮะ ไม่มีหรอก ตั้งชื่อมันไปงั้นแหละ เอ้ย มันจะลงมาจากรถทำไมล่ะ เออ ใครอนุญาตให้ลงมา มีใบอนุญาตหรือเปล่า ลงมาจากรถเนี่ย ไป ขยับมันไป เยอะว่ะ ไปซะ เอ้ย ไม่เห็น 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 อันนี้ไม่เห็นจริงๆ ดีนะฮะ กระสุนอยู่ในลำเพลิงอีกนัดหนึ่งเนาะ ยิงกันเพลินๆ แต่ถ้าเป็นลูกซองก็จะช้าหน่อย อย่างนี้แหละ เปลี่ยนกระสุน แต่งตัวมาซะเต็มยศเลยเฮ้ย มาครึ่งท่อนก็ได้ นอกราชการ ไป
Ah! Man! That's it. I don't want you here, understand? Buzz off! Leave me alone! You go! Go! Leave!
คุณจะบอกนะ พูดได้มันคุณจะบอกนะ เป็นเสือก็มีหัวใจเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะฮะ ผ่านแล้วนะครับผม ด่านที่ห้ากันต่อเลยนะครับ โหลดเอาเซตเดิมนะครับผม ไป
You're looking for someone too, aren't you? What happened to them? Hey, where are you going? <laughs> Guess I was going that way anyway.
เหมือน เหมือนเจ้าเสือก็จะ อ่า ตามหาเพื่อนเหมือนกันนะครับผมเนาะ ตัวหนึ่งเป็นสีขาวนะฮะ โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาก็เอาตัวใหญ่มาให้เลย อย่าสิ อย่าสิ เราไม่ชอบตัวหนา ปืนเราไม่แรงอ่ะ เฮ้ย กระสุนหมด งานเข้าแล้ว งานหยาบเลย ยิ่งกว่ากระดาษทราย รีโหลดให้พร้อมนะฮะ เข้าอุโมงค์ผมว่าเจอหนาๆแน่นอนเลยเนาะ ว่าแล้วครับ เอาระเบิดไปก่อน เฮ้ย กระสุนไม่ค่อยมีนะฮะ อืม กระจายออกไป เอ้ย เอ้ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ติดแค่สองตัวเอง มันต้องออกไปเยอะๆอย่างนี้ เออ เอ๊ะ มันโผล่มาจากข้างกำแพงได้ไงวะ <laughs> งง เออ อย่าลุก นั่นแหละ ปลิวขึ้นไป หาย ไม่รู้ว่าปลิวไปไหน เออ ไป อุโมงค์สอง เป็นสองท่อนเนาะ อืม เฮ้ย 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 ไม่ใช่ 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 เออ นี่ดิ อีกนัดนึง อีกนัดนึง อืม อึ รอให้เสือมาช่วยพอดีเลย ที่ไม่พูดนะ รอให้เสือมาช่วยนะฮะ เหมือนจะพ้นนะ แต่ก็ไม่พ้นนะครับผมเนาะ
<sighs> Oh, <sighs> oh, yeah. I'm coming. Just, just give me a sec. I gotta, gotta recover. Okay. <sighs> Wait up.
มีฟ้าผ่าด้วยเนาะ อ่า จากที่ผมไอ้ ในความคิดผมเนาะ ไอ้เสือตัวเนี้ยมันเห็นภาพเพื่อนของมันอะ มันกำลังจะตามหาเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะ ไป ดูกันต่อครับ อ่ะ โอเค ได้เสือมา มีกี่ด่านเนี่ย สิบสอง ด่านเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่นอีก หนึ่งด่านฮะ เนาะ แล้วก็ตัด part นะครับ โหลดเอาเซตเดิมครับ ไป โอเคครับ เริ่มมี ตัวหนาๆขึ้นมาแล้วเนาะ ชุดเขียวเริ่มเยอะนะฮะ ชุดเขียวนี่ก็หนาใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็มีตัวกางเกงทหารนะ ตัวนี้หนา หนาเหมือนกัน แต่ไม่ เท่าปืนผมหรอกมา ตายซะ ตายซะ เอออันนี้ไม่ตาย อันนี้ไม่ตาย อันนี้ อันนี้เปลี่ยนกระสุนใหม่ เออ เปลี่ยนแม็กใหม่ ตายซะ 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 โอ้ย แล้วมันโดดข้ามแล้วมัน ไม่สนใจกูเลยเลยเนี่ย ตายซะ พวกกระสุนเยอะ ไปเรื่อยเรื่อยมีเรื่อยด้วย เอามา เรื่อยก็เรื่อยสิ มาดิ ตาย อ้าว มันลุกมาจากตอนไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ เออ ลุกมาจากตอนไหนวะ เสียมีดไปเลยนะฮะ เล่มหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรครับ โอเค ผ่านแล้วครับ ลุกมา ลุกมา ลุกมาจากไหนวะ <laughs>
Huh. That looks familiar.
เจ้าเสือโคร่งตัวนี้น่าจะตามกลิ่นนะฮะ อ่า รถไฟขบวนนี้มาเนาะ ก็เลยพาเจมวิ่งมาทางนี้นะครับ โอเคครับ ผ่านแล้วเนาะ ผ่านแบบเฉียดฉิวนะครับผม โอเคครับผมนะ จบกันไปหกด่านแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกหกด่านที่เหลือนะครับ เอามาต่อกันใน part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ part นี้นะฮะ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทั้งช่อง YouTube Big Tiger นะครับ แล้วก็ แฟนเพจ Big Tiger นะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกัน part หน้านะฮะ อีกหกด่านนะฮะ สวัสดีครับ